อ้าวสบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับ วันนี้รวยจ้ามื้อนี้รวยนะครับมื้อนี้มื้อเลขออกนะครับ เดี๋ยวสิมาเฮ็ดน้ำตกนะจ๊ะเราไม่มีลาบจ้าเราจะมีน้ำตกหมูนะครับย่างหมูไว้แล้วพี่น้องย่างหมูแล้วนะครับ เอาน้ำตกหมูก็ต้องมีหมูย่างนะครับ หมูย่างฮ้อนๆเลยแล้วก็จะเป็นหอมแดงซอย นี่นะครับ แล้วก็ต้นหอมผักชีซอยมะนาวนะครับอ้าวบักนาวบักนาวหอมซอยมะนาวบีบ น้ำปลาจ้ามาเป็นตะกร้าเลย น้ำปลานะครับผงนัวจ้าต้องมีจ้ะพริกผงจ้าพริกผงต้องมีจ้าแล้วก็ข้าวคั่วนะครับโอ้ข้าวคั่วอีโตนบ่ได้ใส่กระปุกงามๆให้เพิ่นเอามาซอยอันนี้แล้วกันเนาะแล้วก็ผักแก้มจ้าผักแก้มจะเป็นผักสลัดบักเขือบักแตงนะครับอืมสดๆเลยเอาหิวหิวอืมแตงห้องๆก่อนอืมเอาเอาเอาหน่อยอย่างเดี๋ยวหั่นหมูก่อนนะครับหั่นหมูก่อนหั่นหมูก่อนเด้อหมูย่างหอมๆอืมโอ้ยมือเลขออกกับฟ้าวอันนั้นอันนี้พี่น้องแล้วก็มีแต่เลขอั้นนะครับเลขอั้นเยอะมากเลยอืมมาซอยหมูให้กันเบิ่งนี่แหละ <laughs> มาซอยหมูให้กันเบิ่งอ่านะครับนี่เดี๋ยวจะอ่ะซอยเป็นตัวอย่างนิดหนึ่งนะครับซอยเป็นตัวอย่างนิดหนึ่งนี่นะครับนี่เสร็จแล้วนะครับซอยหมูเสร็จแล้วจ้าแล้วก็เอาหมูใส่หม้อเลยนะครับหม้อที่ว่าเราจะคนเนาะมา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 วันนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงเครื่องปรุงนะครับเครื่องปรุงเอาเครื่องปรุงก็จะเป็นน้ำปลานะครับน้ำปลาน้ำปลาพริกป่นนะครับนี่พริกป่นโอ้ยพริกเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นว่ามันเผ็ดนะครับใส่เอาพอประมาณเพราะว่าเพิ่นคั่วเองนี่แม่ค้าบอกคั่วเองเลยบ่ได้รับมาขายอ้าวแล้วก็โอ้ใส่เบิดซะเอาสิบบาทให้ได้หลายรอบอยู่ผงนัวนะครับนิดนึงนิดนึงใส่พอคือใส่พอได้คุยกับหมูไม่ใส่ผงชูรสเดี๋ยวเพื่อนจะไม่ครบสันเพื่อนจะไม่ครบเด้ เอา บีบมะนาวเข้าไปจ้าให้แบบฟ้าๆนิดนึงยามพี่น้องถ่าแม่นะเขาเขาในหิวข้าว รู้สึกว่าน้ำปลาจะน้อยไป นี่จ้านี่จ้าเอาคนกันเลยคนให้เห็นเลย วันนี้เห็ดบัวหลายนะคะเห็ดพอกินเพื่อถือเลขจะไปกินข้าวนอกบ้านมันนะโอ้ย เตรียมเตรียมเมนูไว้แล้วว่าจะกินอีหยังมื้อแรง ก็ชิมนิดนึงนะครับชิมก่อน อืม อืมโอเคเปรี้ยวได้อีก อ่ะ หอมแดงจ้ะ หอมแดงลงเลย นี่ หอมแดงแล้วก็หอม ต้นหอมผักชี ชอยชอย มา อืม ฮึบ ฮึบ <laughs> โอ้หน้าตาน่ากินมากเลยนี่ มันจะแซ่บบอคืออยู่คืออยู่พี่น้อง เออมันก็จะเป็นแห้งๆแน่เนาะเอา เลื่อนมาเลื่อนมาใกล้ๆนะครับ อืมอ้าว ขอซิมสักบาทนะ อืมเสียบบัวเสียบบัว เอาชิ้นนี้ชิ้นนี้ อืม อืม เทียบเทียบเทียบ ตรงบนหัว อืมอืมอืมเอา เจอกันที่โต๊ะอาหารจ้า ช่วยเจอกันที่โต๊ะอาหารเลยจ้านี่น้ำตกหมูของเรานะครับเป็นจะเสียบ เสียบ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 น้ำตกหมู มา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  น้องน้องหนังหนังเลยหนังหนัง ผักแก้มพร้อมนะครับแล้วอันนี้จะเป็นเกี๊ยว เกี๊ยวนะจ๊ะเฮ็ดเองนะนี่ เกี๊ยวหมูนะครับเกี๊ยวหมู อ่าน้ำซุปใส่เกี๊ยวหมูนะครับ เออนี่แซ่บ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  เอา ฝันดีฝันดีมื้อมื้อนี้ฝันดีมื้อนี้สิถือเลขอยู่ดอกอืม ลองคลอด้วยน้ำเปล่าสักหน่อย มื้อแรงค่อยกินเบียร์แซ่บๆนะบ้า อืม อ้าว จวดโรดจวดโรดโอ้ยน้ำตกหมู น้ำตกหมูจ้าสิเฮ็ดลาบมันกะถ้าลาบเนี่ยมันจะต้องมีตับมีหนัง ก็เลยเอาน้ำตกแล้วกันมันมันง่ายกว่าอืม อืมอืมอืม เชียบเชียบเชียบ อืม อืม อืมครับ อืม อืม เอา คืออยู่คืออยู่ อืม อ๋อให้กินเองสะใจ ไปกินร้านกะ มันบ่คักน้องบ่หลาย <laughs> หลายจานกับเปลือง อืม ไม่มีข้าวเหนียว <coughs> อืม อืม แซ่บอยู่แซ่บอยู่ อืม เกี๊ยวน้ำจ้าเกี๊ยวน้ำ อืม เกี๊ยวน้ำเกี๊ยวน้ำ เกี๊ยวใหญ่ๆเลย อืม เออ มีเวลาว่างก็ หาซื้อแนวมาหาเฮ็ดไปพี่น้อง ได้กิน <coughs> ไปว่าเขาเฮ็ดอันนี้อันนี้เป็น อืม สมัยนี้ถ้าไม่รู้ก็ถาม YouTube โอ้เดี๋ยวว่า น้ำหมูติดมันหลายๆเนี่ยจะเสียบเลยเดี๋ยวมื้อหน้าจะเอา หมูสามชั้นเลย ว่า ย่างหมูสามชั้นเนาะ แซ่บๆโลดจะไปย่านอ้วนเอากลิ่นแซ่บแล้วมีความสุข อืม <coughs> อืม เอา เฮงๆรวยๆเด้อมันนี้หมานๆถึงเลขเด้อพี่น้องเด้ออืม